สวัสดีครับ พบกับช่องพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูวิธีการนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานเปิดใช้งานแอปธนาคารกรุงเทพนะครับ เปิดใช้งานบัวหลวง M-Banking นะครับ หรือธนาคารกรุงเทพนะ Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับ เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ แบบใหม่นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็คือวิธีการเปิดเราต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะ อันดับแรกที่ต้องเตรียมนะ ท่านผู้ชมต้องมีนะครับ หนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตมือถือ ไม่ว่าจะเป็นซิมค่ายไหนก็ตามนะครับ สองก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ หรือ Android นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือระบบสัมผัสนะครับ โอเคปะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเปิดต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ อ่า วิธีสมัครนะครับ เราก็ผมจะสมัครด้วยเลขบัญชีนะครับ โอเคไหมอ่า เราก็ทำการเปิดใช้งานแอปธนาคารกรุงเทพนะ เราก็ไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับ โอเคไหมอ่า โดยที่เรากดเข้าที่คำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกคำว่า มันจะมีคำว่าเลือกวิธีการเข้าใช้งานตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่ารหัสประจำตัวก็คือ ถ้าเราไปขอที่สาขาเนี่ยอาจจะยากนะ ถ้าเข้าใช้งานด้วยบัตร BeFirst นะครับ บัตร BeFirst Smart ก็คืออันนี้ไม่ต้องไปที่สาขานะครับ ให้เรากดที่คำว่า บัญชีเงินฝากครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดบัญชีเงินฝากเลยครับ อ่ะ จากนั้นใส่เลขบัญชีเงินฝากสิบหลักนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ อ่า แล้วกดต่อไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่อีเมล แล้วก็ใส่ แล้วก็ไม่ต้องใส่รหัสผู้แนะนำนะครับ อ่า แค่นี้ครับ ก็อันนี้เบอร์มือถือต้องเป็นเบอร์ที่เราใช้กับแอปบัวหลวง M-Banking หรือธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับ อ่ะ อย่าใช้เบอร์อื่นในการเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคไหม อ่า ไม่งั้นจะเข้าใช้งานแอปกรุงเทพไม่ได้ นั่นเอง มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วกดที่คำว่ายืนยันตรงนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ เบอร์มือถือมาจากไหนนะครับ ก็คือเบอร์มือถือจะมาที่คำว่าซิมการ์ดนะครับ ตรงนี้ มาจากที่เราลงทะเบียน เอ่อ เข้าใช้งานเปิดใช้งานแอปกรุงเทพครั้งแรกอะนะครับ ลงทะเบียนที่ธนาคารนะครับ โอเคปะอ่ะ จากนั้นมันจะมีรหัส โอ ที พี ส่งมานะครับ เราก็ใส่รหัส โอ ที พี เข้าไปนะครับ อ่า แล้วจากนั้นเราก็ทำการสแกนใบหน้านะครับ วางใบหน้าให้ตรงกรอบนะ แล้วก็มีแสงสว่างนะครับ ถ่ายภาพ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ จากนั้นกำหนดรหัสพินของแอปกรุงเทพครับ อ่า แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับ แค่นี้ภายใน สาม นาทีก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องพีรพลมีเดียนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ